ค่ะวันนี้ได้เลิกจัดพิธีบวงสรวงยิ่งใหญ่เลย
ครับผม
วันนี้เป็นไงบ้างอ่ะเล่าก่อน
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นมากๆด้วยคือปกติสัมภาษณ์ไม่เคยตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนเลยแล้วก็ดีใจมากๆครับผมที่แบบเหมือนทุกเขาเรียกว่าได้ทั้งทีมต่างชาติมาได้พี่ๆนักแสดงทุกคนมาร่วมงานนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมดีใจมากๆเลย
อย่างก่อนหน้านี้เองโปรเจกต์เรามันก็แบบมีการเลื่อนมีการเปลี่ยนอะไร
ใช่ครับ
เยอะแยะมากมายเลยวันนี้มันถือว่าเคาะสำเร็จแล้ว
ครับ
เนาะเห็นภาพได้เริ่มเห็นภาพยังคะว่าซีรีส์เราจะออกมาเป็นประมาณไหนรูปแบบ
ต้องเริ่มเห็นภาพแล้วสิครับผมว่าเดี๋ยวจะเริ่มถ่ายช่วงปลายเดือนนี้แล้วครับผมก็คิดว่าทุกคนเนี่ยคงจะได้ดูภายในปีนี้แล้วกันครับผม
เอออันในส่วนของถามถึงนักแสดงก่อนอ่ะให้คุณมิวเป็นตัวแทนแล้วกันพูดว่าแบบเออได้ยังไงมาจีบใครอะไรยังไงมาบ้างคะ
โอ้ยเล่าทีละคนนี่ยังไงดีอะ
รวมๆเลยก็ได้ค่ะ
เออจีบทุกคนเลยได้ไหมครับ <laughs> จริงๆเพราะว่าคือด้วยความบทเนี่ยตรงต้นฉบับนะครับผมเป็นมาจากต่างชาติทำให้การมอง cast เนี่ยค่อนข้างยากมากๆครับผมแล้วก็แบบโหยเอายังไงดีนะกับแบบตัวบทแต่ละตัวดีก็เลยแบบต้องบอกว่า จีบ นักแสดงคุณภาพจากของประเทศไทยมา <laughs> ด้วยในโปรเจกต์นี้ ขอบคุณทุกคนอีกรอบนะครับผมขอบคุณมากๆจริงๆ
มีแบบ รุ่นเดอะหลายท่านเลย
พี่ เขายังวัยรุ่นอยู่เลย
มากความสามารถพี่โน่พี่แท็กพี่แท็กเลยอ่ะ
พี่แท็กครับหลบ
พี่โน่ก็แบบว่าเป็นแบบปรมาจารย์เรื่องการแสดง
ปรมาจารย์ครับผม
อะยังไงคะเราทั้งคู่ค่ะพี่โน่พี่แท็ก
เอาเลยพี่แท่งแทนเลยเขาก็พูดเรื่องรุ่นเดอะ
ไม่ แปลกใจแล้วก็ตกใจนิดหน่อยที่มิวเนี่ย ก้าวเข้ามาสู่วงการซีรีส์
เชิญเชิญครับพี่เชิญเลยครับ
ไปเลยทั้งคู่เลยค่ะดึกทั้งคู่เลย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
คือค่อนข้างจะแปลกใจแล้วก็ ตกใจเล็กน้อยเพราะว่ามิวเนี่ยเขาจะเก่งร้องเพลง
ครับผม
แล้วพอมาทำซีรีส์มันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบ อยากสนุกไปกับเขาด้วยแล้วก็อยากทำให้ความฝันของมิวเป็นจริง
ขอบคุณมากเลยครับพี่
ก็เลยเข้ามาช่วย ในบทที่คิดว่า มิวมั่นใจในตัวพี่กับพี่โน่
ผมมั่นใจแน่นอนมั่นใจแน่นอนเลยครับผม
พี่ตุ๊กกี้ด้วย ก็จะทำให้สุดความสามารถทำให้ความฝันนะครับเป็นจริงให้ได้นะครับแล้วก็มันเป็นผลงานที่ทำให้
ขอบคุณมากๆเลยครับ
คนทั่วโลกเนี่ยได้รู้จัก กับนักแสดงไทยซีรีส์ไทยนะครับแล้วก็ความฝันของคนไทย
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยินดีที่จะสานฝันให้กับมิวครับ
ขอบคุณมากๆเครียดกว่าเดิมอีกตอนนี้
เอาจริงเหรอจริงเหรอ
กดดันกว่าเดิมอีก
ให้ทุกคนมาเชียร์เลย
อ๋อขอบคุณครับ
อยากได้อะไรสั่งมา
ได้
เอา
ขอบคุณมากเลยครับพี่
พร้อม
อ่ะในส่วนของนักแสดงทีมของเราทีม
ครับผม
อ่ะยังไงบ้างคะ
ให้พี่มิวแนะนำทีละคนว่า
อันนี้
แก๊งทีมเรา
ก่อนเลยอันนี้คนนี้ครับผม
สวัสดีครับ
มือมาข้างหน้าสิมือมาข้างหน้าตุลครับผม
ครับตุล
ก็ ของตุลนะครับผมเหมือนเราคุยกับทีม ตอนว่า cast ตัวละครเนี้ยมันควรจะเป็น แบบเป็นใครดีภาพในหัวเนี่ยศิลปินที่เรามองไว้คือใคร ผมก็บอกเนี่ยตัวละครเนี่ยอยากได้คนแบบตุลจังเลย
ไม่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ทีมงานก็แบบเอาไม่เอาทำไมไม่เอาตุลมาเลยล่ะอะไรเงี้ยก็เลยติดต่อไปหาน้องแล้วคือปัญหาตอนแรกคือเหมือนน้องตอนแรกจะไป
ไปเรียน
ไปเรียน
ก็
เราไม่พูดเองอะ
โอเคก็เห็นว่าพี่มิวพูดเนี่ยครับก็ขอบคุณครับที่ทีมงานกับพี่มิวก็เห็น character sense ในตัวตุลครับผมแล้วก็จะเป็นตัวละครที่ต้องแข่งขันกับคนนี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้จะสู้เขาไหวได้ยังไง แต่ว่าต้องแข่งกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับผม
เฮ้ยเราอย่าห้ามเราห้าม spoil เยอะ
อ๋อ ขอโทษครับ ประมาณนี้ครับ
อ่ะได้เรียงมา
แล้วก็นี่เป็นคิตตี้ครับผมเป็นหนึ่งในหมออยู่ในทีมครับผมบอกเลยว่าตัวละครนี้ ก็ของต้นหลิวเนี่ยมาตั้งแต่รอบแรกแล้ว
ใช่
ตั้งแต่ตอนรอบแรกแล้วก็แบบดีใจมากๆที่น้องยังอยู่กับเราในตัวโปรเจกต์นี้ครับผม
ดีใจที่ยังอยู่เหมือนกันค่ะ
อ่ะให้เล่าให้ฟังดีกว่าว่าแบบบทใหม่กับบทเก่าต่างกันไงบ้างความรู้สึก
ความรู้สึกก็ยังตัวเป็นตัวคิตตี้เหมือนเดิมไม่ต่างมาก แต่ว่าก็จะมีแบบจุดที่มาคอยไกล่เกลี่ยทุกๆคน เพราะว่าทุกๆคนก็จะมีความเครียดในความเป็นหมออยู่ แต่คิตตี้เนี่ยจะเป็น character ที่จะมาเบรกความเครียดให้ทุกคน
ใช่ตัวละครนี้น่ารักมากๆอยากให้ทุกคนฝากติดตามเชียร์ตัวละครนี้ด้วยครับ
พี่มิวค่ะ ทางด้านพี่สิงห์พี่สิงห์มาร่วมแสดงกับเราด้วย
พี่สิงห์เชิญเลยครับ
สวัสดีทุกคนครับ พูดเองเนาะ
พูดเอง
เรื่อง
พี่สิงห์เชิญเลยครับพี่
ก็นอกจากเรื่องซีรีส์ที่เป็นคนไทยระดับโลกแล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าของเรื่อง Ocean Eyes นี่คือเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ทะเลนะครับผมแล้วก็ ตอนที่ได้ยินข่าวว่ามีคนไทยตั้งใจทำซีรีส์เกี่ยวกับการอนุรักษ์เราก็ดีใจมากแล้วก็อยากมีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้ด้วยก็ขอให้มิวไปให้ไกลที่สุดนะฮะจะพยายาม support เต็มที่นะครับผม
ไกลนี่คือไล่เรา
ไปสิไปเลย
ขอบคุณมากเลยครับ
ผมเล่นบทอะไรนะปกรณ์ ลืมบอกชื่อบท
มิวคนนี้พี่อยากรู้เลย
หมอเปล่าหมอเปล่า
คนนี้ ผมร้องเพลงซีรีส์นี้เปล่า
ผมมาเมื่อเช้าผมมาซื้อโจ๊กให้ลูก เป็นรถ food truck เยอะอะไรเงี้ย
อะไรเงี้ยมา
ผมมาซื้อโจ๊กแล้วเขาเลยเรียกผมมาแต่งหน้า แล้วก็ลากผมไปบวงสรวงแล้วก็มาอยู่ตรงเนี้ยตอนเนี้ย
แล้วผมก็มาโปรโมทเพลง
ผมก็ไม่รู้ว่าผมมาทำอะไรเหมือนกัน
ที่มาโปรโมทเพลงใช่ไหม
เลือกสักบทดีมีเยอะ
แต่พี่มิวเขาบอกว่าไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวหางานให้ทำ
พี่มิว
พี่มิว
คือผมว่าไม่มีงานมา2 ปีเลยนะสารเลยบอกว่ากินข้าวกินข้าวกินน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะหางานให้ทำ
ตกลงมิวให้เล่นเป็นอะไรครับมิวให้เล่นเป็นอะไร
พี่รู้เลยว่าพี่บทพี่เป็นอะไร
ไม่รู้ก็ผมมาซื้อโจ๊กให้ลูกเนี่ย ไม่รู้เลยครับ
ของพี่สิงโตจะเป็นตัวละครที่มีความลึกลับนิดหนึ่งเราอาจจะยังพูดอะไรมากไม่ได้แต่ว่า
หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้เงี้ย
ต้องรอติดตามต้องรอติดตามแต่ผมรู้สึกว่า คือ physical พี่สิงโตเหมาะกับตัวละครนี้มากครับ
ต้องดีแน่ๆเลย
ต้องดี
ดีสิ
ต้องดี
ดีพอๆกับมาซื้อโจ๊กนั่นแหละ
โอ้โหขอบคุณพี่มิวมากเลยครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
พี่จุกกี้อ่ะพี่จุกกี้
นางเอกค่ะ
พี่จุกกี้
นางเอก
นางเอกของเรื่อง
มิวแนะนำหน่อย
จะบอก
ค่ะพาสามีไปด้วยค่ะ
โอ้ยสามีเชิญค่ะ ในบทคือเราเล่นเป็นสามีภรรยาแล้วก็
เรื่องจริงเราเคยได้กันมาแล้ว
ดูโปรดิวเซอร์ด้วยยังอึ้งๆเลย
และสำคัญคือจะบอกว่าจริง ๆแล้วนะคะ ขอบคุณมากที่วันนี้พี่ๆสื่อมวลชน เอาไมค์เตี้ยกว่าคน เขาจะเห็นหน้าเพราะทุกครั้งที่ไปไมค์จะท่วมหัว จะบอกว่าอุ๊ยมีคนล้มค่ะ ไม่มี
อะไร
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก่อนอื่นต้องขอบคุณน้องมิวมากๆเลยนะคะ เพราะน้องมิวโทรหาพี่ตุ๊กกี้โดยตรงเอง ปฏิเสธเลย เพราะว่าไม่ได้เล่นหนังมา 6 ปี แล้วไม่ได้เล่นไม่เคยปฏิเสธเลยไม่ได้เล่นหนัง 6 ปีไม่เล่นซีรีส์มาตลอดชีวิตไม่เคยเล่นละคร เป็นเรื่องแรกที่รับและสำคัญคือก็ขอบคุณมากที่ให้โอกาสพี่ตุ๊กกี้ได้แสดงความสามารถเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ชื่อตุ๊กกี้ทั้งเรื่องจริงๆเลยค่ะ แล้วขอบคุณมากที่ให้พี่ตุ๊กกี้มีโอกาสได้เลือกสามีเอง
เขาเป็นคนเลือกจริงนะเขาเป็นคนเลือกมา
ก็โจทย์คือเป็นผู้ชายที่สุขุม แต่มีความน่ารักในตัวเอง รักเมีย
โอ้โห
พี่รักเมียไหม
จะพยายาม
โอเคค่ะ
แต่ก็ดู
ต้องฝากด้วยนะคะ ก็สัญญาว่าจะทำให้เต็มที่วิชาความรู้ที่มีอยู่เรื่องการแสดงจะทุ่มกับซีรีส์เรื่องนี้ให้ที่สุดค่ะ support มิวค่ะ พี่ภูมิพี่ภูมิพี่ภูมิงานนี้มีตีกันไหมคะซีรีส์เรามีตีกันไหมแล้วก็มาจากโฟคิงแล้ว
ครับผม
ยังไงบ้างคะ
น้องพูดเลยครับผมกลัวโดนตี
โอเค
ก็ เป็น บทที่ผมเรียกได้ว่าแปลกสำหรับผมมากเพราะว่ามันแตกต่างจากโฟคิงมากโฟคิงผมก็เล่นเป็นนักเลงใช่ไหมวันนี้ผมว่ามาเล่นเป็นผู้ช่วยหมอฮะก็ต้องเรียบร้อยแล้วก็ต้องมีการทำการบ้านนิดนึงครับผมก็
เต็มที่
เต็มที่ครับผมอยากลองดูครับผม
อย่าหันมาหาพี่หันหาผู้กำกับ
ผมกับไหว้ก่อนเลยดีกว่า
พี่ภูมิแล้วก็อาอาย ขอเพลงสองเพลงเต้นโชว์ไป
เหมือนเรามาขายเพลงเลยวันนี้
ค่ะก็ดีใจละค่ะที่ได้ยังอยู่ในเรื่องนี้เพราะว่า <laughs> ก็คือหนูอยู่ตั้งแต่รอบแรกแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆทีมงานแล้วก็ขอบคุณพี่มิวด้วยที่แบบว่ายังนึกถึงหนูให้หนูได้มาเล่นอยู่ค่ะ
โอ้ของน้องอาอายคือไม่ต้องผมว่าทุกคนคงทราบอยู่แล้วว่าน้องแบบมีความสามารถมากทั้งเรื่องการแสดงเรื่องร้องเพลงอะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่าแบบคือดีใจมากๆที่น้องยังอยู่ในโปรเจกต์กับเรานะครับยังไม่ทิ้งกันไปไหนขอบคุณมากเลย ขอบคุณนะครับ พี่แจ็คพี่แจ็คพี่บี
สวัสดีครับ
พี่แจ็คพี่แจ็ค
สวัสดีครับ อาจจะไม่คุ้นหน้ากันนะครับผม
คุณ
ครับก็ยินดีที่ได้แสดงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
ของแจ็คก็คือตั้งแต่รอบแรกเหมือนกันครับผมก็ดีใจมากๆที่น้องยังอยู่ตรงนี้ครับ
ขอบคุณ
ไม่แต่ของแจ็คคือ ต้องบอกว่า ทางทีม casting ครับผมคือแจ็คเป็นคนที่ฝีมือการแสดงคือแบบสุดยอดมากๆจริงๆอันนี้คือแบบต้องยอมรับมากๆก็เลยแบบดีใจมากๆ
แต่ผมขอโทษด้วยสัมภาษณ์อาจจะไม่เก่งนะครับ
โอ้ยพูดเลยพูดเลย
เราเน้นฝีมือเน้นฝีมือ
ฝีมือ
พี่บีค่ะพี่บีพี่บีมาพี่บีมา
สวัสดีครับผม
ก็ ไม่รู้จะจำได้ป่ะแต่ว่าพี่บีเคยเล่นละครตอนเด็กๆนะคะ ก็คือดลยาดาเลศเป็นชื่อ AB นะคะ ก็ไม่ได้กลับมาเล่นละครเล่นซีรีส์นานมากแล้วก็ขอขอบคุณมากที่เลือกพี่บีมาเล่นเรื่อง
ยินดียินดีมาก
แล้วก็ยังไงฝากผลงานด้วยนะคะยังไงก็เชิญชวนเล่นให้ดีที่สุดค่ะ
ฝากเชียร์พี่บีด้วยนะครับผม
ขอบคุณนะคะ
ถ่ายรูปแล้ว
โอเคถามทีม
Rick
ร่วมกับ
Say something?
ดูดู Come here, please.
Should I talk?
ร่วมงานครั้งนี้ค่ะ
แนะนำหน่อยบิว
Hello, everybody. I just wanted to say, on behalf of all of us, the foreigners, that it is an honor to be here, and it is especially an honor to work with you, whose passion for this project has been so great. It's inspired all of us. And I want to thank and honor all of our cast, which are just fantastic. So we're looking forward to making a really great series. Thank you, Mew.
So much.
เขาบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานกับนักแสดงทุกท่านโดยเฉพาะคุณมิวนะคะ แล้วก็คาดหวังที่จะได้ร่วมงานได้เริ่มถ่ายเร็วๆนี้
อะไรทำให้ทุกคนทุกท่านนะคะตัดสินใจร่วมงานกับ
What makes you guys decide to join this project?
Well, the reason we joined it is because originally when we were told the story, we met with Taz and we met with Mew, and we were so overwhelmed by their passion for the project and the ideas that they had that they wanted to express, that that's one of the reasons why we wanted to be a part of it, because we felt it was a very special project. Most people have never seen anything quite like this, and Mew's love for animals and inspired us to be able to say, yeah, this is something we all want to be a part of and we want to make.
โอเคก็คือตอนที่เขาได้คุยกับคุณมิวกับคุณทาดาค่ะเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ ก็ได้รู้สึกถึงแรงบันดาลใจเกี่ยวกับ เพราะว่าทั้งสองคนมีpassion ที่เยอะมากกับโปรเจกต์นี้ แล้วก็ความรักสัตว์ของคุณมิวก็ได้แบบ inspire พวกทุกคนตรงนี้ให้อยากร่วมงานด้วย แล้วก็มันเป็นโปรเจกต์ที่ไม่ค่อยมีใครทำมาก่อนในส่วนเนื้อหา แล้วก็เขาเลยแบบรู้สึกว่าอยากทำ
อันในส่วนของ location อะไรต่างๆก็ไป
You guys want to say anything?
ในส่วนของ location
And I'm in room 606. If that
อยู่ในประเทศไทยเลย
So they're asking for the locations of the filming, if it's like Thai Ocean or like if we're filming Thailand versus like another place.
Yes, we're shooting in Bangkok a lot of places. We're also thinking about other locations on the ocean. We haven't decided everything yet, but we are shooting everywhere.
ก็
And inside and in the ocean, yeah.
ก็คือในส่วนของ location สถานที่ถ่ายทำก็คือจะมีทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดติดชายทะเลนะคะ แต่ว่าเขายังไม่ได้เลือกว่าจะถ่ายที่ไหนบ้างแต่ก็คือจะมีทั้งบนบกและใต้น้ำด้วยค่ะ
อ่ะกับความพิเศษของโปรเจกต์นี้จะยิ่งใหญ่มากขนาดไหนคะ
So they're asking how big or how special is this project going to be?
It's very big.
Yeah.
Huge.
ใหญ่มากพิเศษมาก
อ่ะพี่มิวรวบตึงเลยถ้างั้นสุดท้ายแล้วฝากซีรีส์เรื่องนี้จะได้อันนี้รู้ช่องทางการ on air
อาจจะยังบอกไม่ได้
โอเคอ่ะถ้างั้นรวบตึงเลยฝาก
ได้ครับผมก็ขอฝากทุกๆคนนะครับผมสำหรับซีรีส์ The Ocean Eyes นะครับก็ได้ทีมงานคุณภาพต่างชาติ แล้วก็ทีมงานคุณภาพนักแสดงไทยสุดยอดมากๆครับผมก็ขอฝากทุกๆคนด้วยเป็นซีรีส์ที่เราจะนำเสนอทั้งความสนุกสนาน ความดราม่านะครับผมแล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมเราอยากให้ทุกคนกลับมา connect กัน มากขึ้นหลังจากช่วงโควิดที่ผ่านมาครับผมก็ขอฝากติดตาม The Ocean Eyes ด้วยนะครับก็จะถ่ายทำเร็วๆนี้ แล้วก็จะ on air ภายในปีนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะ
ท่านให้ความรู้เด็กไทยบ้างผู้จัดอะไร
ได้เลยครับผม
This way?
Yeah, so Henry, Henry in the middle. Henry, please.
Yes.
He's the writer of this series.
คนเขียนบท
Henry.
Thank you.
ไม่เขียนไม่เก่งเคยเขียน Star Wars ด้วย
ใช่ครับผมก็เฮนรี่คือเขียนแบบผลงานแอนิเมชันมาเยอะมากๆแล้วได้รางวัล Emmy Award มาด้วยครับผมก็สุดยอดมากจริงๆครับผมก็ฝากด้วย Henry, you want to talk something to
Yeah, my pleasure. I have to say, I knew to start it off, called me and said, "Hey, I want to bring a story to the screen that has the magic of Star Wars. Can you help?" And he already had a great idea, and he's super talented. He sings, plays music, he acts, drama and comedy. So I couldn't say no.
And he produces.
And he produces.
Thank you so much. I'm glad that I have you guys on board. It's my honor to have you guys on. Thank you so, so much.
Likewise.
Thank you.
Likewise.
And the next one, the next one, the next one. Herbert.
ก็คือคุณนักเขียนเขารู้สึกว่าการร่วมงานครั้งนี้เป็นอะไรที่ครบรสมากเลยค่ะเขาก็เลย แต่ว่าอยากที่จะร่วมงานกัน
ครับ
Great. Yes.
ท่านนี้คือ
Yeah. Yeah, it's been a great honor. I mean, when I was first approached to work on this project, and when I met Mew, it was his passion for the project and his ability, his great charisma as a star, and his wonderful ability to connect with his wonderful fans, the millions. It's just so special and so great that I immediately thought this was a great opportunity for a great star to put together a team that would make a show that we really haven't seen before.
With the theme, with the animals, the fact that it was going to be shot in Thailand was a big plus, a big incentive for us to be a part of it.
And we like spicy food.
We like spicy food very much. And because it's a show about nature, it's a show about natural beauty, it's a show about the connection between people and the ocean and the animals. And so the natural beauty of the country that we will fully intend to take full advantage of in this show is something that really drew us, is one of the things we drew us to the project. So it was a great, like I said, it was a great opportunity to put together a top-notch team, a great team, and thank you, Mew, for trusting us to come aboard on this great project. It's been great, and we are looking forward to making a show that we haven't seen before. And so thank you, everybody.
Thank you.
ท่านนี้คุณโรเบิร์ตนะคะ เป็น Executive Producer นะคะ เคยทำงานอยู่ที่จิบลิแล้วก็ลูคัสฟิล์ม
แล้วก็เป็นคนที่เราต้องประชุมกันบ่อยมากครับผม Thank you so much,
Thank you.
So the next one.
ก็คือคุณเฮอร์เบิร์ตเขาบอกว่าหลังจากที่ได้คุยกับคุณมิวได้เห็นความสามารถความมีเสน่ห์แล้วก็ความสัมพันธ์กับแฟนคลับเขาก็เห็นโอกาสที่ดีในการร่วมงานด้วยกันเขาก็เลยอยากสร้างทีมที่มีคุณภาพขึ้นมาเพื่อทำงานเรื่องนี้ที่เกี่ยวกับสัตว์ แล้วก็สิ่งที่นอกเหนือแบบเป็น on top of this ก็คือเป็นการมาถ่ายทำในประเทศไทยก็เป็นประสบการณ์แปลกใหม่แล้วก็มีค่าสำหรับเขาทุกคน แล้วเขาก็ชอบอาหารไทยมากค่ะ
ท่านนี้ผู้กำกับ Battlestar Galactica มาก่อน
Well, thank you for having us. And I just want to say, for me, as a director, what you really want is a great story to be able to bring to life and to bring to the screen, and that's what we have here. And really, that's what attracted me to the project. And it is a really good story. It's a great story with a good message and a good heart. And we have a great cast led by Mew. And it's a really good production, a great opportunity for us. So thank you. Thanks, Mew.
Thank you.
Let her translate first.
ค่ะก็คือคุณเวย์เขาก็บอกว่าในฐานะผู้กำกับ สิ่งที่เขามองหาก็คือบทที่ดี แล้วพอเขามาเจอเรื่องนี้เจอนักแสดงทีมนี้ที่มีคุณภาพที่นำทีมโดยคุณมิวเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากทำเรื่องนี้ค่ะแล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกคน
Next one คนนี้คือคุณดรูโทมัสนะคะ เป็นผู้กำกับอีกท่านหนึ่งค่ะ เรื่องนี้ใช้ผู้กำกับสองคน
สวัสดีครับ And before you all ask, 198 centimeters tall. That's answer the question.
Thank you so much for welcoming me and this incredible international team. For me, Thailand is a magic place. I think all Americans want to visit your beautiful country. So I would be honored to work on any project here. But to be able to work with talent on the level of Mew and this incredible cast, in English we would say it's humbling. Our show is about magic. It is about connection that we all have to this whole world and to the sea. And my goal and my dream is that I will be able to bring the vision of Mew and Taz and Henry and Herbert and Rick and this whole great team to the best of our abilities. And I believe that will happen. Thank you. ขอบคุณครับ
ก็คือคุณดรูนะคะ มาถึงก็ตอบก่อนเลยว่าตัวเองสูง 198 นะคะ ไม่ต้องถาม แล้วเขาก็บอกว่าในฐานะที่เป็นคนอเมริกันเขาอยากมาทำงานที่เมืองไทยมาก แล้วก็รู้สึกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่พิเศษ เชื่อว่าชาวอเมริกันทุกคนอยากมาเยี่ยมชมมาเที่ยวประเทศเราสักครั้งหนึ่งแล้วเขาก็รู้สึกว่าในการที่มาทำงานที่นี่ได้ร่วมงานกับนักแสดงที่มีคุณภาพทุกคนเขาก็คาดหวังว่าจะทำออกมาให้ดีที่สุด ให้โปรเจกต์นี้ที่ทุกคนมองไว้ออกมาดีที่สุดแล้วเขาก็คิดว่าจะทำได้แน่นอนค่ะ
Can I say one thing?
Yeah, sure.
I'd also like to thank our translator.
Yes.
Yeah.
Thank you. ขอบคุณครับ.